ภารกิจที่หนึ่งที่เวลาได้ทรายต้องทำเลยนี่ก็คือทำเล็บสองเลยก็คือนี่ก็จะไปต่อขนตา อีหญิงชีวิตสู้มากช่วงนี้ค่ะจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันแบบนี้แปลว่า ได้ทรายแล้วนะคะทุกคนทรายมาประกาศเมื่อวานตอนแบบ6 โมง แล้วก็คอพรุ่งนี้
วันเสาร์แล้วก็พอวันอาทิตย์ตอน4 โมงเย็นตอนแบบ4 โมงเย็นไทยแล้วเสร็จก็รู้สึกว่าฉันไม่สามารถทำอะไรได้ทันแน่เลยทุกคนก็คือ
เรากำลังจะไปทำภารกิจที่หนึ่งที่เวลาได้ทรายต้องทำเลยนี่ก็คือทำเล็บสองเลยก็คือนี่ก็จะไปต่อขนตา อีหญิงชีวิตสู้มากช่วงนี้จันทร์ถึงศุกร์ทำงาน วันนี้เดี๋ยวเราจะไปแล้วเราจะไปทำเล็บแล้วก็ต่อขนตาไปเดี๋ยวเจอกัน
แพรรี่กูเอาแมสไว้
สีเดียวกับเจโน่เลย ทุกคนจำตานี่ไว้จำตาตอนนี้ไว้ เดี๋ยวเจอตอนต่อเสร็จเลย โอ๊ย เหนื่อย 민주기처럼 마음대로 할 수 있었으면 좋겠다. ตึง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  내게 사랑을 태워줘요.
จำไว้ก่อนนั้นพอจำไว้ก่อนนั้นพอตึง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 บุ้มก่อน ตึงตึงตึงบุ้มก่อนแล้วเธอโปรเองบุ้มแล้วก็บุ้มแล้วก็
ไม่ใช่당신은 나의 배터리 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 ตึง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 
ให้มันแบบ ก็เต้นไปเลยไม่ไหว
ตึงตึงตึง
เออ เออมืออาชีพเราเป็นมืออาชีพเลย
ที่มีลูกเพื่อน
อ๋อ
ว่าเทรดามย้อนชอนโซเพคือรัก รอบสุดท้ายพี่ฟิล์มช่วยเช็คหน่อยจ้า
ซ้อมยิ้มให้เจโน่หน่อย
ซ้อมยิ้ม
เพราะว่าทำอะไรมาแล้ว
하나 둘 셋 ตึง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  내게 사랑에 채워줘요 사랑의 배터리가 타졌나봐요 당신 없이 못 살아 정말 나를 못 살아 당신은 나의 배터리 당신은 나의 찐놀이 คือเริ่มคออ่ะตอน4 โมงแต่ว่าตอนเนี้ย3:48ก็คือเจโน่ยังคออยู่เอ้ยยังไลฟ์อยู่แปลว่าแบบยังมีเวลาค่ะทุกคน 안녕하세요, 제노야. 안녕하십니까? 셔해
네.
페리에 한 강 사는 제노라는 상계만 환영합니다.
네. 네, 네.
네, 오케이. 제노 님은 준비가 되다면 와서 배틀은 참매시고 가자 페리 라고 말해주시기 바랍니다. 하나, 둘, 셋, 가 자!
가 자, 페리.
예! 옹! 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 알았어. 그럼 출발하자. 지금 제노님은 변하제노라는 영공은 지나고 있어. 여기에 와서 우리는 네가 하는 데서 구름처럼 편하고 자유로운 수 있었으면 좋겠어.
네. 네.
제노,
네.
제노, 다음은 건강해 제노. 우리는
네.
내가 이 산처럼 몸도 마음도 다 건 강해 줌런 좋겠어.
어,
오케이, 제 노.
네.
다음은 너무 잘했어, 제노. 라는 문준기. 네가 문준기처럼 마음대로 할 수 있었으면 좋겠다. 오케이.
네.
는 웃지 않아도 돼요. 약해 도 되고 울어 도 돼.
음, 음,
알지?
음. 알죠.
네가 너무 잘했어. 진짜 로 제노야.
음, 음,
마지막 그러 난 우리의 시즌이라는 집 우리는 내가 옆에는 항상 있으니까 힘들었 을 때마다 우리를 항상 돌아보면 더 돼.
음, 음,
우리는 여기에서 항상 응원할 거니까 제노. 오케이, 마지막 제노 야, 누나가 너에게 노래를 불러줘 돼?
음, 음.
Can I sing for you?
오케이, 짧게.
하나, 둘, 셋, 뚱 뚜릉 뚱뚱.
네.
내게 사랑을 채워줘요. 사랑의 배터리가 다 됐나봐요. 당신 없이 못 살아. 정말 많이 못 살아. 당신은 나의 배터리, 배리, 배리. 당신은 나 의 배 터리.
감 사 합 니다.
딱딱딱딱.
감사합니다.
안녕하세요, 제노야. 안녕, 안녕하십니까? 셔해 페리에 제노 님은 멕시코 가자 페리. 하나, 둘, 셋, 가자.
페리.
예! 예! 예!
เย้ เย้ 웅 S 시니 라는 칩 우리는 내가 영태는 항상 Can I sing for you? Can I sing for you? Can I sing for you? 하나 둘 셋 뚱뚜릉 뚱뚱 내게 사랑 안에 채워줘요. 안에 채워줘요. 내가 타됐나봐요. 당신 없이 못 살아. 정말 많이 못 살아. 당신은 나의 배터리. 당신은 나의 제너리. 딱딱딱딱 감사합니다. 사랑해. เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับการ call เจโน่ในครั้งนี้ ขอบคุณทุกคนที่พีบัมกับเรามาก ขอบคุณให้กูก่อนค่ะ ขอบคุณมาก ทุกคนแบบช่วยพีบัมช่วยแบบว่าสนับสนุนขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณ น้องบีมที่อยู่เกาหลีที่ช่วยคิดบทพูดให้ ขอบคุณแมนเชอร์ชูที่ ช่วย แล้วก็บิวตี้ที่ช่วยเขียนคำอ่านให้ ขอบคุณที่สำคัญคือในห้องนี้เลยนะไมค์พี่ฟิล์มอูปาแล้วก็น้องปอนที่อยู่ข้างหลังนะคะ
แล้วก็น้องปอน
ขอบคุณมากๆคือเจโน่น่ารักมากๆก็ไม่ขอ
ช้าง
ไม่ขอ
ม้า
ไปขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้วยรักและเจโนลีทำเอาใหม่หนึ่งด้วยรักและเจโนลี
เย้
บ๊ายบาย